Good Book for Good Life โดยสภาคริสตจักรในประเทศไทย หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส จากหนังสืออย่างไรมิใช่ทำไมของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยทะแปลและเรียบเรียง เรื่อง จะปลดหนี้อย่างไร เป็นเรื่องราวของคารีน อิงเฟรชฟูม ซึ่งเธอเป็นหนี้มากมาย และเธอสามารถปลดหนี้ของเธอได้ เธอนำเสนอวิธีนี้ไว้ว่า พอจบมหาวิทยาลัย ตู้จดหมายของเธอก็เต็มไปด้วยการ์ดเครดิตที่สุดจะปฏิเสธ เพียงไม่นานวลีโปรดของเธอก็คือเรียกเก็บได้เลยค่ะ และแล้วหนี้สินของเธอก็ท่วมหัวท่วมหู และวันหนึ่งในร้านสรรพสินค้าที่จอแจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายที่เป็นสตรีกลับมาหาเธอหลังจากตรวจสอบบัตรเครดิตของเธอแล้ว แต่แทนที่จะเรียกเก็บทีหลัง เธอกลับตัดบัตรเครดิตดังกล่าวต่อหน้าต่อตาของเธอ เธอไม่เคยถูกจีกหน้าอย่างนี้มาก่อนเลย ระหว่างยืนอยู่ที่นั่น เธอก็รู้สึกเบื่อเรื่องเป็นหนี้ พวกเจ้าหนี้ทวงหนี้ตลอดเวลา เธอกลัวและไม่กล้าเปิดตู้จดหมาย เธอเบื่อที่จะเอ่ยคำสัญญาลมๆแล้งๆ เช็คกำลังมาจากไปรษณีย์ บางวันเธอขาดเงิน กระทั่งจะซื้ออาหารและแก๊สหุงต้ม เธอรู้ว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง กว่าจะแก้ไขความเสียหายที่ก่อขึ้นไว้ เธอก็ต้องใช้เวลาหลายปี จากนั้น เธอก็กลายเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของเพื่อนๆ ที่ตกอยู่ในสภาพเสือลำบากเหมือนกับเธอ ถ้าคุณมีหนี้สินล้นพ้นตัว ก็อยากจะแนะนำทางออก ซึ่งเธอเคยใช้ได้ผลมาแล้ว ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ซื้อของด้วยเงินสด เจ้าหน้าที่สตรีคนนั้นทำถูกแล้ว ที่ตัดบัตรเครดิตของเธอ อย่าสร้างหนี้ใหม่ โยนบรรดาบัตรเครดิตทิ้งไปให้หมด จ่ายเงินสดเถอะ เพราะว่าพอเงินหมดตัณหาก็จะหมดไปด้วย สอง อย่าหนีเจ้าหนี้ อย่าซ่อนใบทวงหนี้ อย่างไรเสีย มันก็อยู่ แม้จะเมินมัน ยิ่งเมิน ดอกเบี้ยก็ยิ่งมาก แล้วเจ้าหนี้ก็ตามทวงไม่หยุด อย่าพยายามหนีเขาเลย เขามาทวงก็บอกเขาไปตรงๆว่า ตอนนี้อยู่ในสถานะเสือลำบากอย่างไร เธอเคยทำมาแล้วได้ผลเพราะพวกเขาก็ชอบคนตรงเหมือนกัน แต่ว่าคุณต้องมีข้อจำกัดก็คือ ข้อที่สาม วางแผนชำระหนี้ให้ชัดเจน เธอหยิบกระดาษมาทำรายการว่าเป็นหนี้ใครและบริษัทไหนเท่าไหร่ และคำนวณว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะใช้หนี้หมดแต่ละราย เมื่อทำแผนชำระหนี้แล้ว เธอก็มั่นใจว่า เจ้าหนี้ทุกคนจะมีส่วนได้คืน บางบริษัทถึงกับยอมยกดอกเบี้ยให้ ถ้าเราจ่ายให้เขาตามกำหนดอย่างสม่ำเสมอ ในแผนชำระหนี้นั้น ต้องอย่าให้เกินกำลังเราที่จะสามารถจ่ายได้ แต่ละรายกำหนดจำนวนให้พอเหมาะ แล้วก็พยายามทำให้ได้ตามนั้น ข้อที่สี่ เป็นหนี้เพื่อนและพี่น้องก็อย่าลืมชำระด้วยนะ เมื่อยืมจากเพื่อนและพี่น้อง อย่ามองข้ามการชำระโดยคิดว่าพวกเขาเห็นใจ เข้าใจสถานการณ์ของคุณ การชำระหนี้ให้บุคคลเหล่านี้ทำให้เรากู้ชื่อคืนมาได้ ภูมิใจในตัวเอง ตัวอย่างเช่น เมื่อเธอเอาเงินไปคืนคุณแม่เธอ สามสิบ เหรียญ ท่านลังเลใจที่จะรับ อีกอย่างดูเหมือนว่ามันจิ๊บจ้อยเหลือเกิน แต่เมื่อเธอตั้งใจจ่ายคืนให้ท่านสม่ำเสมอ มันทำให้จิตสำนึกของเธอโปร่งใสขึ้น ที่สำคัญ มันทำให้ความสัมพันธ์ของเธอกับคุณแม่ดีขึ้น ดังสัจจะของพระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่า อย่าเป็นหนี้อะไรใคร แม้แต่แม่ของตนเอง ยกเว้นความรัก ข้อที่ห้า วางแผนจ่าย ทั้งรายเล็กและรายใหญ่ รายเล็ก ถ้าไม่จ่ายแล้วดอกเบี้ยก็เพิ่มพูนเป็นรายใหญ่ได้ และความเชื่อถือสำหรับตัวคุณก็เสื่อมลง เหมือนรายใหญ่ได้นะ จะบอกให้ จากประสบการณ์ รายเล็กนั่นแหละ จ่ายได้เร็วและก็ดีกว่า จ่ายรายเล็กหมดไป สักรายหนึ่ง มันทำให้เรารู้สึกว่าประสบผลสำเร็จแล้วนี่ มันทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำกับรายอื่นๆต่อไป ข้อที่หก อย่าลืมถวายโบสถ์หรือทำบุญให้ทาน ในฐานะที่เป็นคริสเตียน แม้นถวายไม่ได้เต็มหนึ่งในสิบอย่างที่สอนกัน แต่การถวายบ้างก็ยังช่วยสะกิดให้เธอ ระลึกเสมอว่าสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของมนุษย์เราคืออะไร เธอเอาชนะตัณหาที่จะซื้อของแพงเกินกำลัง หรือของฟุ่มเฟือยได้ การถวายโบสถ์แต่ละครั้งเป็นการเตือนใจให้ตระหนักถึงในสัจจะว่า พระเจ้าทรงอวยพรเรามากขนาดไหน เหนือสิ่งอื่นใด พระเจ้าทรงประทานทรัพย์สินเงินทองให้เพื่อก่อประโยชน์มิใช่เพื่อก่อโทษ คุณผู้ฟังครับ หวังว่าข้อคิดจากคารีนเรื่องการปลดหนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ขอสรุปวิธีการของคารีน หก ข้อไว้ก็คือ ข้อหนึ่ง ซื้อของด้วยเงินสด ข้อสอง อย่าหนีเจ้าหนี้พูดคุยตกลงกับเขา ข้อสาม วางแผนการชำระหนี้ให้ชัดเจน ข้อสี่ เป็นหนี้เพื่อนและพี่น้องก็อย่าลืมชำระด้วย ข้อที่ห้า วางแผนจ่ายหนี้ทั้งรายเล็กและรายใหญ่ ข้อที่หก อย่าลืมถวายโบสถ์ ถวายพระเจ้า แล้วอย่าลืมคำสอนของพระองค์ที่บอกว่า อย่าเป็นหนี้อะไรเลย นอกจากหนี้ของความรัก อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนปลดหนี้และปลอดจากหนี้นะครับ